สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า วันนี้อากาศเย็นเร็วมาก เห็ดก็ไม่ได้เก็บแล้ว แต่เดินรอบบ้าน ตรวจสำรวจว่าเราจะเก็บของเข้าบ้าน เราเก็บเข้าหมดหรือยัง มาดูหลังบ้าน แต่เดินไปเดินมาก็เจอเห็ดนะ อุ้ยนี่มันคือเห็ดอะไรอ่ะ ทำไมมันสวยจัง ดอก เอาเห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดอีหยังหนอ บ่กล้าจับ โอ้ ดอกสีขาวก็มีแหม เห็ดอีหยังหนอ เออ แปลก อุ๊ย อยู่นี่กลุ่มบักใหญ่หนึ่งเลย อันเห็ดอยู่หลังบ้านกินบ่ได้เด้อจ้ะนี่ เอามาเบิ่งซื่อๆ อุ๊ย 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 เห็ดหลังบ้าน พะนะว่า คาเฮ็ดแต่งานบ่ได้เหลียวเบิ่งหลังบ้านจักเที่ย เบิ่ง กินบ่ได้ดอก แต่ว่าหังแบบ มัก เบิ่งแหน่ มันซ้อน เอานี่มีอีก อันนี้ดอกใหญ่เลย เห็ดอีหยังบ่รู้ เห็ดอะไรไม่ทราบ อีหยังอยู่หลังบ้าน เอ้า อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่เลย สะเบิ่ง เบิ่งไกลๆ มันก็น่ะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีอีหยังกินแม้โตทากก็กิน โอ้ย ผู้ใดฮู้บอกแหน่เด้อจ้าว่าเห็ดอันนี้เห็ดอีหยัง เกิดอยู่สนามหน้าบ้าน มันเหมือนจะว่าจะกินบ่ได้แหละ เห็ดอะไรหนอ ออกมาสำรวจหลังบ้านว่าก่อนที่หิมะจะตกก็เลยแบบว่า มาเก็บอุปกรณ์เครื่องสวนเข้าบ้านไว้ บ่ให้มันไอ้นี่ เออ แปลก เห็ดอะไรอะ สีเหลืองๆ ไม่เคยเห็น เห็ดอีหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้ว่าอันนี้เห็ดอีหยังบอกแหน่เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เกิดอยู่สนามหน้าบ้าน ข้างบ้าน มันก็กินบ่ได้ดอกเบิ่งทรงน่ะ แต่ว่าด้วยความสวยเนาะของมัน โอ้ย หนาว เออ คือจั่งอันหมากมิกบ้านเฮาแหมเนาะ เบิ่งแหน่ เหมือนหมากมิกบ้านเราเลย สวยดี